สวัสดีค่ะ FC ค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน คลิปนี้มาดูคมพันธุ์จะเชื่อมกล้วยค่ะ กล้วยลูกเล็กๆค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ก็สามารถเชื่อมได้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มาดูการเชื่อมกล้วยนะคะ กล้วยน้อยค่ะ พี่น้องกล้วยน้อย นึ่งกล้วยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ กล้วยน้อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ กล้วยลูกเล็กๆค่ะน่ารักน่ารักเลยค่ะนี่ค่ะกุมพันนุ่งนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนการเชื่อมค่ะ FC ค่ะมาดูการเชื่อมกล้วยค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ กล้วยน้ำว้าวันนี้กล้วยลูกเล็กนะคะ กุมพันใช้กล้วยทั้งหมด5หวีค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปค่ะ1 กิโลกรัมค่ะ น้ำตาลทรายแดง1 กิโลกรัม ใส่น้ำเชื่อมค่ะ ใส่น้ำเชื่อมลงไป ใส่น้ำเชื่อมลงไป200 มิลลิลิตรก่อนนะคะ ช่วงใกล้จะเสร็จเรียบร้อยเราจึงใส่ลงไปอีก100 มิลลิลิตรค่ะ FC ค่ะ ใส่น้ำดื่มสะอาด500 มิลลิลิตรค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือ1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ไปเลยจ้านี่ค่ะ ใช้ไฟระดับไฟกลางนะคะ FC ค่ะ เดี๋ยวคุมพันจะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ การเชื่อมกล้วยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ FC ค่ะมาดูกล้วยเชื่อมค่ะนี่ค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงอมชมพูแล้วค่ะ กล้วยเชื่อมนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะ กล้วยเชื่อมวันนี้จะเป็นกล้วยตัวลูกเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ FC ค่ะ กล้วยน้องเตือนใจน้องสาวคมพันธ์ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คุมพันธ์จะมาอัปเดตกล้วยเชื่อมให้กับ FC ดูเป็นระยะระยะนะคะ FC ขาสวยมากเลยค่ะ กล้วยเชื่อมค่ะ วันนี้ใช้กล้วยน้ำว้า5หวีนะคะ เพราะว่าเป็นกล้วยหวีเล็กๆลูกเล็กๆค่ะ กล้วยน้ำว้า5หวี น้ำตาลทรายแดง1 กิโลกรัม น้ำดื่มสะอาด500 มิลลิลิตร น้ำเชื่อม300 มิลลิลิตร เกลือ1 ช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ กำลังเชื่อมกล้วยเชื่อมค่ะ ก็มาอัปเดตให้กับ FC ดูเป็นระยะระยะค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะ FC ค่ะ สวยมากเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ กล้วยเชื่อมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ สวยสวยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ กล้วยเชื่อม กล้วยเชื่อม สีสวยค่ะ FC ค่ะ สีแดงอมชมพูแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ กล้วยเชื่อมคำพันธุ์สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ กล้วยลูกเล็กแต่ก็สวยเหมือนเดิมกับ FC ค่ะนี่ค่ะ สวยสวยค่ะ สูตรการทำกล้วยเชื่อมนะคะ กล้วยน้ำว้า 3 หวีนะคะ ก็ใส่น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม น้ำดื่มสะอาด 500 มิลลิลิตร เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อม 300 มิลลิลิตรค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สวยสวยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็นำกล้วยที่มีเปลือกสุกสีเหลืองดอกกระดังงานะคะ มาปอกเปลือกแล้วก็ล้างหนึ่งน้ำไปนึ่ง 15 นาที เพื่อที่จะทำให้กล้วยของเราเซ็ตตัว เนื้อแน่นนุ่ม เคี้ยวก็หนึบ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 อร่อยมากเลยค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ได้ถาดหนึ่งพอดีเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ได้ถาดหนึ่งสวยๆเลยค่ะ ถาดใหญ่เลยค่ะนี่ค่ะ กล้วยเชื่อมคำพันธุ์สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ